เอาวันนี้เห็นว่าพี่ฟรีนจะมาดูด้วย
อ๋อหา
ยังไงคะ
พี่ๆเขามาให้กำลังใจค่ะใช่พี่เขาก็น่าจะอยากดูด้วยค่ะ
เออ เออเขาถึงขั้นต้องเคลียร์คิวมาเพื่อเราเลยไหมจ๊ะงานนี้
ว่างหรือเปล่าคะวันนี้น่าจะว่างค่ะ
เออเพราะว่าส่วนมากตอนนี้เป็นงานคู่ซะส่วนใหญ่เนาะ
ใช่ใช่
อืม
เมื่อวานเห็นว่าไปถ่ายไพลอตค่ะ
เออหลายๆคนก็เออช่วงนี้พรีเซนเตอร์ลุมเลยอะไรอย่างงี้
มีบ้างมีบ้างค่ะ
เออ
เข้ามาได้เรื่อยๆค่ะ
เออ
พี่โซค่ะ พี่โซเลยค่ะ
อ่ะดีใจไหมลูกตอนนี้ทุกส่วนของร่างกายเริ่มขายได้แบบ เออในหลายๆแบรนด์อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ดีใจค่ะเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะหนูพร้อมทำงานทุกวันเลยค่ะ ลิปสติกลิปสติกเข้าได้นะคะ
เออ
อืมอะไรอีกอะไรอีก blush blush ก็เข้าได้นะ
เออก็ตอนปีนี้ถือเป็นปีทองไปเลยเนาะสำหรับคู่เรา
ใช่ โอ้แต่จริงๆก็เราก็ต้องขอบคุณแฟนคลับแล้วก็ทุกคนที่
อืม
support ค่ะเพราะว่าถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่ใช่ปีทองค่ะใช
เออ่
เข้ามาได้เลยค่ะ
อืม
ไม่มีค่ะ <laughs> แต่เข้ามาเลยค่ะเพราะว่าเราพร้อมลุยอยู่แล้วค่ะ
เออ ตอนนี้สุขภาพทั้งสองคนเป็นยังไงบ้างทั้งหนูแล้วก็พี่ฟรีนตอนนี้ดีขึ้นไหม
เรื่องอะไรคะเรื่องสุขภาพใช่ไหมคะ
สุขภาพ
ดีขึ้นค่ะหนูรู้สึกว่าดีขึ้นทั้งคู่ค่ะก็อาจจะมีบางวันที่เหนื่อยหรือปวดตัวหรือปวดหลังหรืออะไรประมาณนั้นค่ะแต่ว่าเป็นเรื่องปกติของการทำงานทุกๆวันเราแค่ต้องหา balance ว่าแบบ หนูว่ารู้สึกว่าพอหนูกลับมาออกกำลังกายค่ะตอนนี้หนูมีแบบ personal trainer ใช่ไหมคะพอหนูกลับมาออกกำลังกายอ่ะมันทำให้หนูแบบ รู้สึก สดใสกับ everything ขึ้นนะคะ
อืม
นอนครบ8 ชั่วโมงไหมลูก
อ๋อ ไม่
เลย
ไม่ไม่ค่ะ
มากสุดกี่ชั่วโมง
ที่เคยนอนมาใช่ไหมคะ
โอเค
ประมาณเก้าเก้าก็ได้แต่ว่าอันนี้คือวันที่ไม่ทำงานนะคะคือได้ตื่นสายๆนอนดึก
อืม เออ เวลาเหนื่อยให้กำลังใจกันยังไงทั้งคู่
ๆพิมพ์หากันค่ะว่าแบบอ่ะสู้ๆนะวันนี้อย่างเช่นวันนี้พี่เขาก็ส่งมาบอกหนูว่าอ่ะสู้ๆนะเมื่อวานหนูก็ส่งไปบอกว่าอ่ะสู้ๆนะคือมันต่างแบบก็ให้กำลังใจกันเรารู้ว่าแบบเออต่างคนอาจจะต่างเหนื่อยแค่ได้ยินคำว่าสู้ๆนะมันก็ดีใจแล้วค่ะ
อืม
ขออนุญาตถามเรื่อง fan meet หน่อยเพราะว่าแฟนคลับเวียดนามถามมาจะไปเวียดนามไหมล่ะเพราะว่าจะ
อืม
อ๋อ
มีไปสองเมืองเลยโฮจิมินห์แล้วก็ฮานอยด้วย
ไปแน่นอนค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าตอนไหน <laughs> ใช่ก็รอติดตามนะคะแต่ว่าไปแน่นอนค่ะ
อืม
มี plan หลายประเทศไหมลูก
หลายอีกหลายประเทศเลยที่เรายังไม่ cover ค่ะแต่ว่า มันเหมือนพอเราเจอแบบ งานหรือว่าหนังอะไรเงี้ยที่เข้ามาเราก็ต้อง อาจจะต้องยังไม่ได้ไปค่ะแต่ว่าถ้ามีช่วงไหนก็ไปแน่นอนค่ะ
อืม โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.